ถึงมือน้องอุ๋งอิ๋งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับมงกุฎเพชรที่ส่งตรงจากบ้านฮักปสดที่แปลว่าประสงค์ดี โดยพวกเขาบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากฉากเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงฤดูกาล หกแปดทับหกเก้า ก็เรียกได้ว่าสวยงามและเหมาะสมอย่างมากเลยนะครับ ส่วนบ้านฮักปสดก็จะมีความดุดันและลึกลับนิดนึงนะครับ แต่เชื่อว่าก็มีความประสงค์ดีไม่แพ้ไปกับบ้านฮักหลังอื่นๆ ที่มอบให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างแน่นอนครับ
อิหยัง
ทีมงานปราสาทแดกพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทีมงานปราสาทแดกค่ะส่งเครื่องประดับให้
เอฟ ซี ยังก็
เอฟซี
ทีมงาน
แม่นทีมงานปราสาทแดก
เพิ่นเพิ่นให้เพิ่นวางซั่นบ่
จะเป็นกลุ่ม
โอ้กลุ่มเพิ่นบ่
แม่น
ครับ
เป็นกลุ่มบ้านฮักจ้ะเพิ่น
ขอบคุณ
ส่งมาให้
มงกุฎบ่
แม่นจ้ะของฮอดแล้วเด้อค่ะ ฮอดแล้วจ้ะ
ครับขอบคุณ ทีมงาน เอฟ ซี ปราสาทแดก ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วครับ ก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยแล้วก็ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับ แน่นอนครับหลายคนคงได้เห็นคลิปผ่านทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจแล้วนะครับ ที่ได้มีการ โพสต์คลิปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขอบคุณบ้านฮักปสดที่ส่งมงกุฎเพชรให้เนาะในช่วงวันบุญกฐินบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เรียกได้ว่าสวยงามและเหมาะสมกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นอย่างมาก หลายคนคงสงสัยใช่ไหมล่ะครับทำไมนอนมีการหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟัง ก็เพราะว่าทุกดวงใจทุกความร่วมมือเป็นส่วนสำคัญครับ แล้วก็เรามีหัวใจดวงเดียวก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งต้องยอมรับแบบนี้ครับบ้านฮักปสดเนาะก็เป็นอีกหนึ่งหลังแหละที่ต้องใช้คำว่าเป็นแนวหน้าก็ว่าได้ แล้วก็มีความหลากหลายทางความคิด ก็เรียกได้ว่าเป็นบ้านฮักอารมณ์ร้อนนั่นแหละครับทุกคนแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็รักลูกสาวเขาไม่แพ้กับบ้านฮักหลังอื่นๆ ซึ่งเขาก็ได้มีการหลังไมค์มาหานอนนี่แหละครับ แล้วก็มีการเปิดเผยคอนเซปต์ของมงกุฎเพชรชิ้นนี้ หรือว่าชุดเพชรชิ้นนี้ เดี๋ยวนอนขึ้นรูปไว้ให้ดูนะครับ ก็คือมงกุฎเพชรชิ้นนี้เขาบอกว่าหลังจากที่ได้เห็นฉากเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงในวันเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงปี หกแปดทับหกเก้า ที่เป็นรูปมงกุฎเนาะก็ต้องใช้คำว่าเขาก็เกิดแรงบันดาลใจที่อยากจะทำมงกุฎเพชรให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในรูปแบบนี้หรือว่าใกล้เคียงนี้ แต่พ่อฮักคนนี้เขาก็บอกนะครับว่าแต่เขาไม่ประสงค์ออกนามนะว่าเขาชื่ออะไรแต่เขาทักมาหลังบ้านแหละเขาก็บอกว่าได้มีการปรึกษากันกับทีมบ้านฮักปสดเขาบอกว่าอยากจะจัดทำมงกุฎเพชรให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในรูปแบบฉากเวที แต่ทางร้านเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าจะให้เหมือนเลยอาจจะเป็นไปไม่ได้ เนื่องจากอาจจะเป็นลิขสิทธิ์ของทางรูปภาพอะไรประมาณนี้ส่งผลทำให้เขาอ่ะก็คิดคอนเซปต์แล้วก็มันก็ทำให้คล้ายกับมงกุฎเพชรใน ฉากเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงมากที่สุด ซึ่งก็ได้มีการส่งรูปให้น่อนดูเบื้องต้นแล้วแหละครับ นั่นก็รู้สึกว่ามันสวยงามแล้วก็สมกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นอย่างมาก ซึ่งมันสวยก็เป็นอีกหนึ่งความตั้งใจของทีมบ้านฮักปสดนั่นแหละครับ เขาก็บอกกันไว้แบบนี้นะครับว่าบ้านฮักปสดที่หลายๆคนรู้จักเนี่ยเขาก็บอกว่าก็คือบ้านฮักประสงค์ดีนี่แหละ แต่ก็อาจจะมีความอารมณ์ร้อนนิดนึง หรือว่ามีความเป็นตัวเองมากนิดนึงในการที่จะเชียร์น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงส่งผลทำให้เวลาเกิดดราม่าทีไรก็จะอ้างว่าปสดปสดปสดตลอดเวลาก็คือนี่แหละครับแนวรับของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกบ้านฮักหลังหนึ่งเลยก็ว่าได้นั่นไม่ต้องบอกว่าบ้านฮักหลังไหนดีกว่าใครอะไรยังไงครับทุกคนเพราะว่านั่นเชื่อมาตลอดว่าบ้านฮักแต่ละหลังเนี่ยมีความประสงค์ดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ตลอดแหละเช่นเดียวกับบ้านฮักหลังนี้เขาก็บอกไว้แบบนี้ครับ เพราะว่าน่อนพยายามถามแล้วว่าอยากจะให้เอ่ยนามไหมอยากจะให้ พูดถึงชื่อของตัวบุคคลไหมทางพ่อฮักเขาก็บอกว่าขอเชียร์ลูกสาวอยู่เงียบๆดีกว่าครับไม่อยากที่จะออกนามหรือว่าประสงค์ ขอใช้คำว่าบ้านฮักปสดนั่นก็รู้สึกว่ามีความน่ารักนะเอาจริงๆแล้วเขาก็เป็นคนที่กลุ่มเนี้ยเขาเป็นคนที่มีความอ่อนโยนแล้วก็มีคนเป็นคนที่รักลูกสาวไม่แพ้กับบ้านฮักหลังอื่นๆหรอกทุกคนแต่เชื่อแต่นนเชื่อแบบนี้เขาก็คือมีความที่จะเป็นอารมณ์ร้อนแล้วก็สายบู๊นิดนึงเวลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีดราม่าหรือว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบ ใช้ใช้คำว่าอะไรเหมือนกับว่าตกอยู่ในที่นั่งที่มันไม่โอเคอะไรเงี้ยบ้านฮักเหล่านี้ก็จะออกมารับหน้าก่อนออกมาเคลื่อนไหวก่อนมันส่งผลทำให้แบบอ่าหลายๆคนเขาก็มองว่าเป็นปสดแต่ไม่ใช่ประสาทแดกนะครับทุกคนเขาบอกว่าประสงค์ดีอ่านี่ก็คือสิ่งที่พวกเขาชี้แจงไว้ผ่านทางแชทลับของนอนเองเพราะว่าเขาทักมาหลังบ้านแล้วนอนก็รู้สึกว่าเฮ้ยดีนะพี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คืออยากจะให้ลดน้อยถอยลงในส่วนของการที่จะไป ออกหน้าในส่วนของดราม่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็บอกว่าลูกใครใครก็รักเขาก็บอกแบบนี้นั่นก็รู้สึกว่าอ่าโอเคเป็นสิ่งที่สามารถปฏิบัติได้แต่ว่าก็คืออยู่ในขอบเขตของการเชียร์ศิลปินนั่นแหละเนาะแต่เชื่อว่าทางพี่เขาเนี่ยก็น่าจะมีความภาคภูมิใจอยู่ไม่น้อยแล้วก็มีอีกหลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นชุดแดงขนไก่ที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงใส่ขึ้นคอนเสิร์ตเข้าแก่น้อยเนี่ยก็เป็นการตัดโดยทีมบ้านฮักปสดนั่นแหละครับแล้วก็อีกหลายๆชุดแล้วก็อีกหลายๆกิจกรรมที่ทางบ้านฮักปสดเนี่ยเข้ามาร่วมในส่วนของการที่จะส่งกำลังใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ต้องยอมรับกันแบบนี้ว่าบ้านฮักปสดก็คืออยู่ในกลุ่มก้อนใหญ่ของ เอฟ ซี พลังเงียบกันนั่นแหละครับไม่มีใครที่จะออกมาเปิดหน้าได้เพราะว่าอาจจะเป็นการเอาทัวร์ไปลงเขาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แต่นั่นเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าใครรักลูกไม่รักลูกอะไรประมาณเนี้ยแต่เชื่อว่าบ้านฮักปสดที่เขาบอกว่าประสงค์ดีเนี่ยก็มีความรักในตัวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรักและศรัทธาแล้วก็ภาคภูมิใจในตัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่แพ้ไปกับบ้านฮักหลังอื่นๆอย่างแน่นอนแล้วเขาก็ทักออกมาเปิดเผยไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือว่าวิดีโอ เกี่ยวกับมงกุฎเพชรชิ้นนี้เขาบอกว่าเขามีความตั้งใจอย่างมากที่จะทำให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพื่อที่จะเป็นธิดาลำเพลินน้อยเนาะเพื่อเพื่อเวลาแบบใส่มงกุฎเพชรแล้วก็มันจะได้ไปสอดคล้องกับฉากเวทีของพ่อโจทำให้อะไรประมาณนี้ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่ง step ความคิดที่น่ารักนะเอาจริงๆรู้สึกอบอุ่นแล้วก็มีความใส่ใจในรายละเอียดแหละเพราะว่าฉากเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันสวยงามจริงๆทุกคนแล้วก็มันก็เป็นฉากมงกุฎเพชรเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปทำแบบนั้นเลยจริงๆเนี่ยพี่พ่อฮักคนเนี้ยที่ทักมาหานนท์เนี่ยเขาก็บอกว่าทางร้านทำให้ไม่ได้เนื่องจากมันเป็นลิขสิทธิ์ของทางรูปภาพอะไรประมาณนี้ก็เข้าใจซึ่งกันและกันและนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวที่นนท์อยากจะหยิบยก detail ในส่วนของบ้านฮักกลุ่มนี้ อ่ะโอเคหลายคนอาจจะพูดถึงหรือว่าโซเชียลอาจจะพูดถึงบ้านฮักกลุ่มเนี้ยไปในทิศทางลบตลอดอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่ามุมดีๆของเขาเนี่ยก็มีก็เลยอยากจะหยิบยกแล้วก็นำมาชี้แจงให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนี่ยได้รับชมรับฟังกันในส่วนของมุมดีๆที่เขาอะทำเพื่อลูกสาวเขาเหมือนกันอะไรประมาณนี้ก็เลยไม่แน่ก็รู้สึกว่าไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าบ้านฮักหลังอื่นๆหรอกแต่เขาก็จะมีความดุดันแล้วก็ลึกลับนิดนึงอะไรประมาณนี้แล้วเขาก็ไม่ยอมเปิดเผยตัวตนเนาะก็ต้องขอบคุณไปทางบ้านฮักปสดที่แปลว่าประสงค์ดีด้วยนะครับเพื่อที่จะนี่แหละมาประชาสัมพันธ์ช่วยกันแล้วก็ได้รับมงกุฎเพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วอุ๋งอิ๋งบ้านแพงขอบคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เชื่อว่าน้องก็จะใส่ขึ้นโชว์หรือว่าขึ้นลำในโอกาสถัดไปหรือไม่แน่ก็อาจจะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้ที่จังหวัดสุรินทร์เลยหรือไม่ก็ต้องร่วมติดติดตามแล้วก็จับตากันสำหรับมงกุฎเพชรที่มีไอเดียและแนวคิดในส่วนของฉากเวทีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงฤดูกาล หกแปดทับหกเก้า ที่เป็นมงกุฎเพชรสีฟ้าน้ำเงินนั่นเองครับแน่นอนครับก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องราวดีๆเหล่านี้มาเล่าสู่พ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันในคลิปนี้เพื่อที่เป็นการชี้แจงและทำความเข้าใจในการที่จะประสานพลังความร่วมมือสำหรับบ้านฮักทุกหลังแหละที่มอบให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็จะได้มีมุมมองที่ อ่า ไม่ได้แปลกใหม่นะมันเป็นมุมมองที่ไม่ได้ถูกตีแผ่มากในมุมดีของพวกเขา <laughs> อะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาไปอยู่หน้างานโซเชียลอะไรเงี้ยก็จะมีพวกบ้านฮักปสดนี่แหละที่จะบู๊ออกก่อนออกหน้าก่อนอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็โดนด่าบ่อยมากที่สุดแค่นั้นเองก็ร่วมร่วมส่งกำลังใจทีมบ้านฮักปสดที่แปลว่าประสงค์ดีด้วยกันแล้วกันครับแน่นอนครับหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งวงการหมอลำก็จะหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้มาเล่ากันในสไตล์พี่ฮักนักข่าวสำหรับคลิปนี้นนท์ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ